สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงธัชสูตรเลขพารวยครับ พบพี่น้องของเราในงวดวันที่หนึ่งกันยาหกแปด วันนี้ครับจะมานำเสนอครับเป็นร้อยบนตัดสองสูตร ผมวางหลักร้อยสองสูตรนี้สูตรละสามตัวพี่น้องครับ ผมคิดว่า เมื่อเอาสองสูตรนี้ตัดกันถ้าสูตรนี้ถูกสูตรนี้ถูกผมคิดว่า น่าจะเหลือประมาณหลักร้อยอยู่ประมาณหนึ่งตัวถึงสองตัวอย่างมากนะ อ่าและคลิปต่อไปครับผมก็จะเอา หลักสิบบน สิบบนตัดสองสูตรโดยผมจะวางหลักสิบไว้ สามตัว สูตรที่สองก็สามตัว อ่ะและต่อไปก็จะเป็น อันนี้หน่วยบนนะครับแต่ต่อไปก็จะเป็นสิบบนตัดสองสูตรเหมือนกันใช้สูตรละสามตัวผมคิดว่าเมื่อตัดกันแล้วน่าจะเหลือไม่เกินหนึ่งถึงสองตัวเท่านั้นครับถ้าสูตรมันเดินต่อเราน่าจะได้หลักร้อย หนึ่งถึงสองตัวหลักสิบก็หนึ่งถึงสองตัวหน่วยก็ประมาณนี้ครับคิดว่าไม่น่าจะเกินห้าหางนะถ้าสูตรมันเดินต่อเราก็จะถูกตรงๆมาครับ วันนี้ผมพาฟังคำเตือนแล้วรับชมเลยดีกว่าครับสำหรับร้อยบนงวดนี้จะได้เลขอะไรเนาะเวลาเราจะนำไปใช้ อาคำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับ คลิปวิดีโอที่ผมกำลังนำเสนอนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราครับสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัชสูตรเลขพารวย อ่าเมื่อวานเป็นยังไงครับใครได้ขึ้นบ้าง รถไปเที่ยวประเทศลาว อ่าพาไปกินขนมลาวเมื่อวานนะครับเข้าที่ห้าแปดแปดห้านะครับอ่า พี่น้องคงจะได้กินใครไปเที่ยวเนาะโอเคครับฝากและเตือนและทีนี้ถึงตัวสูตรของเราเลยครับ ก่อนจะรับชมและรับฟังพี่น้องครับขอกำลังใจ คนละหนึ่งไลค์หน่อยครับพี่น้องครับหรือคนละหนึ่งติดตามด้วยยิ่งขอบพระคุณมาก โอเคผมไปเลยครับ อันนี้เป็นร้อยบนตัดสองสูตรสูตรที่หนึ่งผมให้ใช้ร้อยสิบครั้งที่ อืมร้อยสิบครั้งที่สี่ เดี๋ยวนะ แปดศูนย์สามเจ็ด จะเป็นร้อย สิบครั้งที่สี่แต่ผมมามาร์กเป็นสีแดงโอ้ยผมเนาะ จะต้องเป็นร้อยสิบที่สี่นะครับ หกเก้าสาม สองห้าเก้า ศูนย์สามเจ็ด แปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งห้าโอเคครับใช้ร้อยสิบครั้งที่สี่บวกกันและบวกด้วยรหัสนี้นะ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ครับเอาสี่มาบวกสองได้หก ผมตั้งทางนี้นะครับ ได้หก หกมาบวกสามได้เก้า เก้ามาบวกสี่ได้สิบสาม สูตรที่หนึ่งมาแล้วครับสำหรับหลักร้อยงวดนี้คือหกเก้าสาม สูตรที่สองผมให้ใช้หลักหมื่นคือห้า สิบหน่วยครั้งที่หนึ่ง อ่ะ ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดมาบวกรหัสศูนย์ได้แปด แปดมาบวกหนึ่งได้เก้า เก้ามาบวกสี่ได้สิบสามครับ ผมจะใช้ระบบสองสูตรนี้ตัดกันครับตัวไหนถูกจะนำไปเป็นหลักร้อย ถ้าถูกกันทั้งสองสูตรผมจะนำไปเป็นหลักร้อยในงวดต่อไป ตัดกันออกมาที่เข้ากันได้คือเก้ากับสามครับงวดนี้ ตัวที่เราจะนำไปใช้ก็คือเก้า x x แล้วก็ สาม x x เราคำนวณจากหนึ่งมิถุนาก็จะมาใช้สิบหกมิถุนาครับ งวดนั้นรางวัลที่หนึ่งออกห้าศูนย์เจ็ดสามเก้าสอง สามเก้าสอง เรากำลังหาหลักร้อยอยู่ก็จะมาเข้าที่สามตัวนี้นะครับ ออกสามเก้าสอง เก้านี้ไปหลักสิบนะ อ่ะ ประเด็นเรากำลังหาหลักร้อยก็คือตัวนี้ครับโอเคครับ มาดูงวดต่อไปสิบหกมิถุนาใช้หนึ่งกรกฎาคมครับพี่น้องครับ ร้อยสิบครั้งที่สี่ เจ็ดบวกสามได้สิบ สิบมาบวกรหัสสองเป็นสิบสอง สองมาบวกสามเป็นห้า ห้ามาบวกสี่เป็นเก้า วันนี้ได้สองห้าเก้าสำหรับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองจะได้อะไรมาดูพี่น้องครับ ผมให้ใช้หลักหมื่นคือศูนย์ตัวนี้ บวกสิบหน่วยครั้งที่หนึ่งคือตัวนี้ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดไปบวกรหัสศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดไปบวกหนึ่งได้แปด แปดไปบวกสี่ได้สิบสอง อ่ะ งวดนี้สูตรที่หนึ่งได้สองห้าเก้าสูตรที่สองได้เจ็ดแปดสองเมื่อมาตัดกันครับจะเหลือตัวไหนมั่ง สองห้าเก้า สรุป ตัวที่เราจะนำไปใช้ก็คือสองตัวนี้ตัวเดียวพี่น้องครับตัดออกมาเหลือสองตัวเดียวในงวด วันที่หนึ่งกรกฎาคม และวันนั้นออกเก้าสี่เก้า สองสี่หก สองของเรามาในหลักร้อยจริงๆอ่ะถูกไปอีกหนึ่งงวด มาดูงวดที่สามจะเดินต่อไหม สูตรที่หนึ่งร้อยสิบครั้งที่สี่ สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกรหัสสองเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสามจะได้สาม สามบวกอีกสี่ได้เจ็ด สูตรที่สองครับผมให้ใช้หลักหมื่นคือเลข สี่ สิบหน่วยครั้งที่หนึ่ง สี่บวกแปดเป็นสิบสองได้รหัสสอง สองบวกรหัสศูนย์ก็จะได้สอง สองบวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า หืม หมื่นบวกสิบหน่วยที่หนึ่ง ได้สองสามเจ็ด ผมบวกยังไงนี่พี่น้องครับ สองบวก หก หมื่นบวกสิบที่หนึ่ง หมื่นบวกสิบหน่วยครั้งที่หนึ่งบวกรหัสศูนย์หนึ่งสี่หมื่นคือสี่ สี่บวกแปดเป็นสิบสองพี่น้องครับได้สอง สองมาบวกหนึ่งเป็นสามโอ้ยผมไปใส่ห้าทำไมเนี้ย สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามมาบวกสี่เป็นเจ็ด สองสามเจ็ดพี่น้องครับ สูตรนี้ได้สองสามเจ็ดเมื่อตัดแล้วจะเหลือสามตัวนี้สาม แล้วก็เจ็ดตัวนี้ สรุป หลักร้อยที่เราจะนำไปใช้คือสามกับเจ็ดพี่น้องครับงวดนี้ สาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ เอ็กซ์ มาครับหลักร้อยได้สามกับเจ็ดเมื่อตัดกันสองสูตรแล้วออกอะไรครับสองสี่ห้าสามสองสี่ ถูกสามตัวนี้ครับ มาครับมาต่อเลยพี่น้องครับถูกงวดที่สามมาดูงวดที่สี่จะถูกไหม ร้อยสิบครั้งที่สี่ครับศูนย์บวกไอ้สามบวกสามเป็นหก หกไปบวกสองเป็นแปด แปดไปบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้า แปดหนึ่งห้าครับในหลักร้อยในงวดต่อไป มาดูสูตรที่สองครับ ผมไม่ใช้หลักหมื่นครับ บวกหลักสิบหน่วยครั้งที่หนึ่งครับ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด แปดบวกรหัสศูนย์ได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสาม อ่ะเอามาตัดกันครับแปดตัวแรกคือเลขแปดที่จะนำไปใช้ ได้แปด x x หนึ่ง ห้าอ่ะสรุปได้แปดตัวเดียวพี่น้องครับ ชนกันได้แปดตัวเดียวออกเลยครับแปดหนึ่งหนึ่งแปดห้าสอง อ่ะมาที่แปดเป็นงวดที่สี่ติด มาดูงวดที่ห้าพี่น้องครับสูตรจะเดินต่อไหม หมื่นบวกสิบหน่วยครั้งที่หนึ่งหมื่นคือหนึ่งสิบหน่วยครั้งที่หนึ่งคือสองกับห้าหนึ่งบวกสองได้สามสามบวกห้าได้แปด ผมข้ามครับร้อยสิบที่สี่ครับขออภัย ผมเอาสูตรที่สองมาทำก่อนสูตรที่หนึ่ง บวกร้อยสิบครั้งที่สี่ ห้าบวกหนึ่งเป็นหกหกไปบวกสองเป็นแปดครับ แปดไปบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่เป็นสิบห้าได้แปดหนึ่งห้า สูตรที่สองใช้หลักหมื่น บวกหลักสิบหน่วยครั้งที่หนึ่งหนึ่งบวกสองได้สามสามบวกห้าได้แปด แปดไปบวกศูนย์ได้แปด แปดไปบวกอีกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกสี่ได้สิบสาม อ่ะหน้าตาออกมาแล้วครับสูตรที่หนึ่งแปดหนึ่งห้าสูตรที่สองแปดเก้าสามชนกันที่แปดตัวเดียวอีกครับ งวดนี้ชนที่แปดตัวเดียวอีกพี่น้องครับ อืม เราก็จะได้แปด x x คำนวณจากหนึ่งสิงหามาใช้สิบหกสิงหาออกเก้าเก้าสี่ แปดหกห้า หลักร้อยคือเลขแปดอีกครับของเราได้แปดเหมือนกันอ่ะ เดินต่อเป็นงวดที่ห้าแล้วครับต่อไปจะเป็นงวดที่หก ซึ่งจะเป็นงวดที่ใช้จริงพี่น้องครับ ขอให้สูตรเดินต่อนะครับ สูตรของเราถ้าสูตรใดสูตรหนึ่งผิดผิดหมดนะครับเพราะเราจะใช้ระบบเอาไปชนกันเอาตัวชนไปใช้เป็นหลักร้อยในงวดต่อไปโอเคครับผมพาทำเลยครับร้อยสิบครั้งที่สี่ครับ จะเป็นเก้าบวกแปดนะ เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้าครับ เก้าบวกสามเป็นสิบสองครับ สิบสองบวกสี่เป็นสิบหกครับ ได้เก้าได้สองได้หกพี่น้องครับ ส่วนสูตรที่สองผมให้ใช้หมื่นคือเก้า สิบหน่วยที่หนึ่งคือศูนย์กับสอง เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด ได้หนึ่งนะครับ หนึ่งไปบวกหนึ่งได้สอง สองไปบวกสี่ได้หก ชนตัวกันตัวไหนพี่น้องครับ ชนที่สอง กับหกครับงวดนี้ นี่หลักร้อยของเรางวดนี้ ได้มาสองกับหก อ่ะได้แบบนี้พี่น้องครับได้แบบนี้ มีในใจไหมสองกับหกอยู่ในหลักร้อย ถ้าสองมาถ้าหกมาผมจะใส่ x กำลัง x ไว้ก่อนนะครับเพื่อที่ผมจะไปทำหลักสิบบน ซึ่งคือสูตรนี้พี่น้องครับ ซึ่งคือสูตรนี้ ถ้าสิบบนมาผมก็จะเอาสองกับหก แล้วก็ใส่สิบบนงวดนี้ จะเป็น สองอะไรและหกอะไร x นะครับ ต่อไปก็จะได้หลักหน่วยมาก็จะเอามา ใส่กันก็จะได้สามตัวตรงๆครับถ้าสูตรเดินต่อทั้งสามสูตรนะ โอเคพี่น้องครับ สำหรับวันนี้คงจะพอแค่นี้ก่อนณขณะนี้เราได้เลยครับหลักร้อยงวดนี้ถ้าสูตรเดินต่อเราจะได้ที่สองกับหก คลิปต่อไปผมก็จะเอาสิบบนมา แล้วก็เอาสองกับหกนี้ไปวางไว้ข้างหน้าหลักสิบงวดที่จะถึงสูตรที่กำลังจะลงเนาะโอเคพี่น้องครับ สูตรนี้คงจะพอแค่นี้ครับสำหรับร้อยบนตัดสองสูตรตัดออกมาแล้วได้สองกับหกผมใส่ค่ากำลังวัน xx ไปพี่น้องหามาใส่หรือจะรอผมลงหลักสิบ โอเคครับท้ายสุดสุดท้ายแล้วครับก่อนจะจากกันขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนงวดนี้ขอให้โชคดีครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ